MK ArmGodFF วันนี้เรามาเอาชีวิตรอดมายคราฟเหมือนเดิม
กี่วัน
ฮะ
กี่วัน
25 วัน เอาเลย
50 วัน
เฮ้ย เวทหิวจัดเลย
โปรพิชโน
อยู่กับเกมมายคราฟนะผมเป็นเกมมายคราฟธรรมดา จะลงยูทูบจะเอา UB5 ซะหน่อย
แต่ตอนนี้เรามาลง Minecraft แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
บอกเห็นเราไมคราฟ
50 วัน
อ้าวไม่ได้เปิดเลย
โอ้ไอสัตว์โทรศัพท์ไฟฟ้า มันจัดเลยเพื่อ มันเป็นเหี้ยอะไรวะ ไม้ตั้ง
เอ้ยหมูอยู่ไหนอะหาหมูสิ เฮ้ยสัตว์อยู่ไหน ไม่เจอสัตว์เลยสักตัวหนึ่ง เล่นไม่มีไหม ไม่มีไหม เล่นแล่นตรงมากไม่จะเห็น อะไรจะเห็น
มึงเบิ่ง อาม
มาดู ไม่เห็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูบ่ได้พูด
เฮ้ยแตงโม แตงโม
โทรศัพท์มันหยังกูมึงเจกูเอ็ดจังได
หิว
โอเคพอกูรู้
ไม่เห็นชื่อกูปะ
อย่างไม่รู้ เป็นตัวภาษาอังกฤษ
MK
มีคนอยู่ด้านหน้าเราไม่รู้ใครอ่ะแต่เราเดินไปดีกว่า
หมู อะไรเนี่ย
เอา
เอ้ยเสียงนาฬิกา เขาแทรกมาไม่รู้จะมีเสียงเลยก็ ขอโทษด้วย
อาม ผมได้เนื้อหมู
แกะ เอาคนแกะมา แล้วจะโอ้โหป่า จังเกิล ป่าจังเกิลแบบโคตรกว้างเลยไม่มีพื้นที่การสร้างบ้าน เออมาฟังคำพูดของกู
เฮ้ยอามโทรศัพท์มันข้าง
เออ ไปไหน หาเรือดีกว่า
โทรศัพท์ กูปวดขาช้ามากเลย ฟังทางไหนแล้วมึงอยู่ใส่วะ
นี่ เห็นว่านี่
โทรศัพท์โคตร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 
ข้อความ มีเสียงต้องมีข้อความแทรกก็ตัดให้ไป ทำเพื่อความบันเทิง
หวัง จะ หวังใช้
โปรดใช้จักรยานในการรับชม นะครับ เขาเรียกตัวเรา กองครับกองครับ
โทรศัพท์ตอนนี้หายค้าง
กองครับกองครับกองครับ
โคตรลื่นต้องขอบคุณแอปโอมิไอเชี่ย เป็นที่อะไรวะ ของกูเนี่ย กูเฝ้าคาบของดีกว่า ตอนนี้เราจะคาบขวาง ตอนนี้เราจะคาบควายนะครับ
เรือ เว้น เมาเรือ
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า1 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฝากกดติดตามด้วยมีคนกดติดตามแค่8คนเองช่องยูทูบผม ฝากกดติดตามด้วย
ช่อง YouTube ผม2 คนเองครับ เพิ่งถ่ายไม่กี่วันเอง กูจะฆ่ามึง
ยาย เฮ้ย เฮ้ย
เจอกูทัดให้เองอะ
กองคาบกูมา
มันอยู่กับมึงไอ้สัส
อยู่มึงอะ
อยู่กับมึง
เมื่อกี้มึงถือ
นี่กองข้าบกู
เออเห็นละ เฮ้ยเว้นเอาเรือไปเอาเรือไป
เดี๋ยวกูฟันแม่งเลยสัส
นี่เรือมึง อันนี้เรือกู
เรือไปวะ
เรือมึงอะ
เรือสำราญแงนแงน
เรือ
มันเลี้ยวบุกเป็นอ่ะมันเลี้ยวจังไหนวะ แงน แงนงับพุ่งพุ่งเลี้ยวดิบครับพี่น้อง
เว้นตามมา เว้นตามมา
เงายำครับตามอ่านติดติดเราจะเอาชีวิตรอดกันอยู่เกาะ
เกาะทรพี เกาะ เราจะอยู่ตรงนี้ว่าตรงนี้ทำเลสร้างบ้านโล่งดี
แงนแงนแงนตูมเป้ง
โอ้ย มาโอ้ มาตรงนี้เหมาะสำหรับการสร้างบ้าน
เหมาะสำหรับการฆ่า กูจะฆ่ามึง
นี่ไงทับคิวนะ
ทับคิวคืออย่าง
ที่เดียวมันตาย มาทำท่าเรือดีกว่า
เราจะคราฟสติ๊ก
ท่าเรือท่าเรือเอาฝั่งนี้ดีกว่า
เรือกูดิกูสิไปนู้นเอาเรือกูอ่ะ เดี๋ยวให้ไหมเดี๋ยวให้ไหมเอาไปเอาไปเอาไป เอาเรือมากูสิไปหามัน
เรือกูอยู่เนี่ย
สัตว์
ฟังกู
ตอนนี้เรากำลัง ที่อีกที่หนึ่งที่อีกที่หนึ่ง ชนเรือมึงไป
อย่า
อุ้ยมาขับเรือยังไงวะ กูขับเรือไม่เป็นด้วยสัตว์แม่งยึดแหมม กูไปไหนของกูเนี่ยกูอยู่ที่เดิมเลยสัตว์ กูไปแล้วคนเฟี้ยวแงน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  ไปหาพี่เราดีกว่า ขับเรือเล่นครับตอนนี้
ไปจอดไว้ไหนก็ท่าเรือยังสั่งมาเสร็จ
ไปเลยเด้ออาม เงียวอามมีคนขับเรือผ่านปะ มุ่งหน้าไปยังเกาะ
ตกน้ำ
โต๊ะคราฟสเต็กรหัสสเต็กอยู่ จัดไป ชิวๆครับ
มาแต่คนละสีเลย
ชิวๆ
มืดแล้ว
มืดตรงไหนอ่ะมันยังไม่มืด
กล้อง เก็บของ
ตอนนี้มันกำลังสิ ขับเรือไปหา
เล่น
เงี้ยเงี้ย อ๋อท่าเรืออยู่ตรงนี้ จะขับเรือเข้าไปจอดดีกว่าครับ
จอคนละสองเอาเนี่ยคนละสอง โอ้ยข้อความ
อ้าวมันเข้าจอดบ่ได้มันน้อยเกิน